สวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้เราพบกับผมอีกแล้ว เวลาเดิม 18.30 น.ของทุกวันในเรื่องการเกษตร โดยวันนี้ผมจะพาไปดูวิธีการกำจัดลูกน้ำยุงลาย เพราะตอนนี้เป็นหน้าฝนยุงลายส่วนมากจะนำโรคมาสู่เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการกำจัดลูกน้ำและยุงลายในเวลาเดียวกันด้วยเจ้าสิ่งนี้ครับ คืออิฐมอญหรืออิฐแดงแบบนี้ครับ เพื่อนๆถามกันมาเยอะเลยนะครับว่าอิฐมอญและอิฐแดงนี้สามารถกำจัดลูกน้ำยุงลายได้อย่างไร เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราจะนำอิฐมอญและอิฐแดงนะครับ มาใส่ในเตาไฟแบบนี้ เราจะทำการเผาอิฐมอญหรืออิฐแดงนี้ให้มีสีแดงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีครับ ครับ เราก็ทำการเผาอิฐจนแดงแบบนี้แล้วครับเนี่ย ระยะเวลาประมาณ 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามานำอิฐขึ้นกันดูครับ เดี๋ยวเราไปทำการกำจัดลูกน้ำยุงลายกันเลยครับ ครับมาดูตอนนี้ผมได้เตรียมลูกน้ำไว้เต็มเลยครับนี่ เดี๋ยวเราจะนำอิฐที่ทำการเผาจนร้อนแล้วแดง มาทำการกำจัดลูกน้ำยุงลายให้ดูครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าลูกน้ำยุงลายจะตายหรือเปล่านะครับ ครับแล้วนี่เป็นอีกกระป๋องนึงครับ สองกระป๋องนะครับเนี่ยดูครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับสักพักหนึ่ง ครับแล้วส่วนที่เหลือนี่ครับ อิฐสองก้อนนี้เดี๋ยวเรานำไปใส่ตุ่มน้ำที่บ้านของผม เพื่อป้องกัน ลูกน้ำยุงลายที่จะมาวางไข่ได้ด้วยครับ ตอนนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ตุ่มน้ำมีตรงไหน เอาอิฐมอญที่เผาไฟแล้วทิ้งไว้ลงไปเลยครับ เพื่อป้องกันและกำจัดลูกน้ำจากยุงลายครับ ระยะเวลาในการใช้อิฐมอญที่เผาไฟแล้วนะครับ ประมาณ 1 เดือน หลังจาก 1 เดือนไปแล้ว เราจะนำอิฐมอญที่ทำการแช่น้ำไว้นำไปเผาไฟใหม่ แล้วนำมาแช่น้ำได้เหมือนเดิมครับ เราก็จุ่มลงไปเลยครับ ครับมาดูตอนนี้ลูกน้ำที่เราได้ทำการแช่อิฐมอญที่เผาไฟไว้ ดูลูกน้ำดิครับเนี่ย ตายหมดเลยครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับนี่ดูครับ เดี๋ยวผมคนด้านล่างให้ดูนะครับ ว่าลูกน้ำด้านล่างนะครับ จะเป็นอย่างไรครับ เพื่อนๆดูครับนี่ ดูครับ ลอยขึ้นมาแต่ไม่มีปฏิกิริยาในการเคลื่อนไหวแล้วครับ ตายทุกตัวเลยครับ ผมว่านะครับเป็นเพราะกำมะถันที่เกิดจากการเผาอิฐและความร้อนที่เกิดจากการเผาอิฐนี่เองครับทำให้ลูกน้ำตายนะครับดูครับ แล้วมาดูอีกกระป๋องหนึ่งครับนี่ ลอยเต็มเลยครับนี่เดี๋ยวผมเคลียร์ให้ดูครับเนี่ยเห็นไหมครับนี่ ลอยเต็มเลยครับนี่ นี่ครับเนี่ย และด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะคุยให้ดูหรือว่าคนให้ดูนะครับ ว่ามีลูกน้ำอยู่หรือเปล่าครับ ดูครับนี่ไม่มีลูกน้ำหลงเหลืออยู่แล้วนะครับสำหรับด้านล่างครับเนี่ยเห็นไหมครับ มีแต่ที่ลอยอยู่ครับเนี่ยตายทั้งหมดเลยครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้รับความรู้จากการกำจัดลูกน้ำยุงลายในฤดูฝนนี้หรือทุกฤดูเลยนะครับ จากอิฐมอญที่เผาไฟ ซึ่งอิฐมอญนี้ครับ เมื่อเผาไฟแล้วจนแดง จะเกิดกำมะถัน แล้วก็จะเกิดไอความร้อนนะครับ เวลาเราจุ่มลงไปในน้ำลูกน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้ำของยุงต่างๆนะครับ โดยเฉพาะยุงลาย นำไข้เลือดออกมาสู่เรานะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดลูกน้ำจากยุงลายส่วนมากจะมีตามบ้านเรือนของเรานะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้รับความรู้และได้รับประโยชน์จากคลิปการกำจัดลูกน้ำจากยุงลายนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ทางช่องจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้เพื่อนได้รับชม และรับฟังต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม การกำจัดลูกน้ำจากยุงลาย ด้วยอิฐมอญเผาไฟแบบนี้ครับ ลูกน้ำตายหมดเลยครับ ดูครับนี่ลอยเป็นแพเลย